การเขี่ยจุดโทษเปลี่ยนจุดให้เพื่อนยิง ถือเป็นอีกทริคลูกสูตรเล็กๆ ที่เห็นกันประปรายในวงการฟุตบอลครับ โดยช็อตเขี่ยจุดโทษในตำนานที่น่าจะเป็นภาพจำติดตาใครหลายคน คงเป็นเหตุการณ์ไหนไปไม่ได้นอกจากเกมลาลีการะหว่างบาร์เซโลนากับเซลตาบีโกเมื่อปี สองพันสิบหก แมตช์วันนั้นบาร์ซ่าได้จุดโทษช่วงท้ายเกม ก่อนที่ลีโอเนลเมสซี่จะหยิบบอลขึ้นมาทำหน้าที่เพชฌฆาตเหมือนทุกครั้ง อย่างไรก็ตามด้วยความใจกว้างบวกกับซ้อมแผนกันมาอย่างดีแล้ว จู่ๆจังหวะผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณ เมสซี่กลับวิ่งไปเขี่ยบอลเปลี่ยนจุดให้หลุยส์ซัวเรส สปรินต์เข้าไปซัดบอลซุกตะข่าย โดยที่ประตูดังกล่าวเป็นแฮตทริกของซัวเรสในเกมนั้นด้วย และถึงวันนี้แม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่เมื่อพูดคุยกันเรื่องเขี่ยจุดโทษให้เพื่อนยิง คนฟุตบอลก็มักจะนึกถึงเหตุการณ์ระหว่างเมสซี่กับซัวเรสเป็นอันดับแรกๆเสมอสำหรับการเขี่ยจุดโทษมีข้อดีคือโกคู่แข่งมักจะเสียจังหวะและมุมยิงจะเปิดกว้างมากขึ้นครับหากแต่ข้อเสียคือถ้าอีกฝั่งรู้ทัน หรือคุณไม่นิ่งพอแล้วเกิดยิงพลาด นี่ได้กลายเป็นมีมโดนล้อไปอีกนานแน่ๆ นึกภาพถ้าซัดจุดโทษจังหวะเดียว เข้าไม่เข้าก็ถือเป็นอันจบจบกันไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลือกใช้ทริคเขี่ยบอลทำโกคู่แข่งเสียจังหวะ แล้วดันยิงไม่เข้าอีกนี่เขินยันลูกบวชอ่ะ ประเด็นคือล่าสุดดูเหมือนจะมีคนพยายามใช้ทริคดังกล่าวอีกครั้ง แน่นอนเรากำลังพูดถึงลีกตุรกี เกมระหว่างอิสตันบูลสปอร์เปิดบ้านรับกาลาตาสลายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเรื่องของเรื่องคือนาที สามสิบเจ็ด ทีมเยือนมาได้จุดโทษจากจังหวะมาโรอิคาดี้โดนโดกันเอเดกันกองหลังเจ้าบ้านเตะร่วงในกรอบเขตโทษ โดยปกติที่ผ่านมาอิคาดี้คือเพชฌฆาตจุดโทษมือหนึ่งของทีมครับ และถ้าเจ้าตัวจะลุกขึ้นมายิงเองก็ถือเป็นภาพคุ้นเคยของแฟนบอลอยู่แล้วหากแต่เรื่องแปลกคือครั้งนี้อิคาดี้กลับยื่นบอลให้เคเรมอักตูโคลูปีกซ้ายของทีมทำหน้าที่แทนเขา เรื่องน่าสนใจคือจังหวะรับส่งบอลทั้งคู่เหมือนจะพูดคุยบางอย่างพร้อมกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ให้กันด้วยคราวนี้ตัดภาพไปช็อตยิงจุดโทษ ทันทีที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณ อักตูโคลูก็จัดการวิ่งไปเขี่ยบอลให้อิคาดี้ที่รออยู่นอกกรอบพุ่งเข้ามาซัดบอลตามแผนที่นัดกันไว้ ภาพต่อเนื่องโกอิสตันบูลทิ้งตัวล้มไปทางขวา ประตูฝั่งซ้ายมือเปิดโล่ง ทุกอย่าง perfect รอใส่สกอร์ หนึ่งศูนย์ ทว่าปัญหาเพียงอย่างเดียวคือมาโรอิคาดี้ดันแปลบอลเฉียวเสาออกหลังไปซะอย่างนั้นครับช็อตดังกล่าวทำเอาเพื่อนร่วมทีมยืนกุมหัวกันทั้งสนาม นักเตะคู่แข่งบางคนนี่ยังงงว่าไม่เข้าได้ไง คือแม้แต่ตัวอิคาดี้ยังไม่อยากเชื่อสายตาว่าเขาจะพลาดหมูหกแบบนั้น สำหรับมาโรอิคาดี้เมื่อหันไปมองสถิติจุดโทษกับกาลาตาซารายที่ยิง สิบสอง เข้า เก้า คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าแน่นอนเอาเรื่องช็อตนี้จึงทำเอาใครหลายคนอดคิดไม่ได้ว่าหากอิคาดี้ลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเอง ไม่ต้องวางแผนซับซ้อนคิดหลายชั้น บางทีนี่อาจเป็นประตูไปแล้วเอาล่ะจากจังหวะพลาดแบบไม่น่าให้อภัยท้ายครึ่งแรก โชคยังดีที่ ห้า นาทีต่อมาสไตรเกอร์อาร์เจนไตน์ยังกลับมายิงประตูไถ่บาปพาทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ โดยที่อักตูโคลูคนเดิมจัดแอสซิสต์ถวายพานให้อิคาดี้ยิงแก้ตัวสำเร็จ และลูกยิงดังกล่าวกลายเป็นประตูชัยในตอนจบด้วยสำหรับอิคาดี้ฤดูกาลนี้แม้จะฟอร์มร้อนแรงยิงไป สิบ ประตูจาก สิบเอ็ด เกมทุกรายการ หากแต่ช็อตพลาดจ่อๆเมื่อคืน กลับกลายเป็นมีมถูกพูดถึงมากกว่าผลงานถล่มประตูของเจ้าตัวซะอีกก็คงเข็ดกับทริคเขี่ยจุดโทษไปอีกนานครับสำหรับมอโรอิคาดี้